สวัสดีครับ WATCH FZ นะวันนี้ก็จะมาพูดกันระหว่างเจ้าตัว ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เวอร์ชันสี่ แล้วก็เวอร์ชันห้า ล่าสุดว่าต่างกันยังไงนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชันสี่นะ แล้วตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันห้านะครับ ลองมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยมีความต่างแน่นอนนะ หน้าปัดของเวอร์ชันห้าเนี่ยจะมีความฉ่ำขึ้นมามากกว่านะครับผม วี สี่ เนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆทั่วๆไปหมดแบบนี้นะฮะ แต่เวอร์ชันห้าเนี่ยจะมีการเล่นของขอบ ขอบเขาเนี่ยจะเป็นสีดำ แล้วก็ไล่เข้ามาตรงกลางเป็นสีน้ำเงิน คือ gradient เนี่ยสวยมากๆ ค่อยๆไล่ค่อยๆ fade นะครับผม ส่วนเจ้าตัวเวอร์ชันสี่เนี่ยก็จะเป็นฟ้าเรียบๆไปทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้มีมิติอะไร แต่เวอร์ชันห้าเนี่ยจะมีมิติสวยงามมากกว่านั่นเองนะครับผม มีการปรับมิติของตัวหน้าปัดขึ้นมานะสำหรับเจ้าตรงนี้ก็เป็นจุดที่แตกต่างกันหลักๆเลยนะ หลักๆเลยสำหรับเจ้าตัว วี สี่ แล้วก็ วี ห้า นั่นเอง ความฉ่ำเนี่ยมันจะได้ความฉ่ำที่สวยทุกมุมมากกว่าเห็นไหมการปัดของแสงเนี่ยก็จะปัดเป็นกังหันสวยมากกว่านั่นเองนะ ใครที่กำลังดูอยู่ก็อัปเกรดได้เลยนะผม วี สี่ เป็น วี ห้า ต้องจัดแล้วนะครับผม